ฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกประเทศเนเธอร์แลนด์ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สิบห้า คืนวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคมตีสอง เอ็กซ์ ซี เอรอตเตอร์ดัมพบ เอฟ ซี โกรนิงเกน คืนวันเสาร์ที่ หก ธันวาคม สี่ทุ่มครึ่ง เอส ซี ฮีเรนวีนพบ พี เอส วีไอนด์โฮเฟ่น เที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที ฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดพบอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ตีสอง เฮราเครสอาเมโลพบ เอส ซี เทสตา ตีสาม เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมพบ พี อี ซี สวอลเล่วันอาทิตย์ที่ เจ็ด ธันวาคม หกโมงสิบห้า นาที เอฟ ซี อูเทรส พบ เอฟ ซี ทเวนเต้ สองทุ่มครึ่ง เอ แซด อักมาพบ โกอะเฮดอีเกิลส์ เอฟ ซี โวเลนดัมพบ เอ็น อี ซี เนจเมเกน สี่ทุ่มสี่สิบห้า นาที สปาร์ต้ารอตเตอร์ดัม พบ เอ็น เอ ซี เบรดา ตารางคะแนนฟุตบอล เอเรดิวิซีลีก ประเทศเนเธอร์แลนด์ นัดที่ สิบสี่ จ่าฝูงเป็นของ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟ่น มี สามสิบเจ็ด คะแนน ที่ สอง เป็นเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม มี สามสิบเอ็ด คะแนน ที่ สาม เป็น เอ็น อี ซี เนจเมเกน มี ยี่สิบสี่ คะแนน ที่ สี่ เป็น เอ แซด อักมา มี ยี่สิบสี่ คะแนน อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่ ห้า เอฟ ซี อูเทรสที่ หก เอฟ ซี ทเวนเต้ที่ เจ็ด เอฟ ซี โกรนิงเกนที่ แปด ดาวซัลโวเอเรดิวิซีลีก ประเทศเนเธอร์แลนด์ นัดที่ สิบสี่ อายาเซอูเอดะ เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม สิบสี่ ประตู กุสทิล พี เอส วี ไอโฮเฟน สิบ ประตู อิสมาเอลเซบารี พี เอส วี ไอโฮเฟน แปด ประตู ชิสฮอนแคม เฮราเคเรส อัลเมโล แปด ประตู ทรอยแพรอต เอ แซด อักมา เจ็ด ประตู โทบิส ลอริเซน สปาร์ต้ารอตเตอร์ดัม เจ็ด ประตู โคเอนคัตตอนส์ พี อี ซี สวอลเล่ หก ประตู โกกิโอกาวา เอ็น อี ซี เนจเมเกน หก ประตู ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ